สวัสดีท่านผู้ชมครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมทราบนะครับว่าคลิปที่แล้วนะครับ เราเจอคำว่ารู้งี้ครับ รู้งี้ดูโฆษณาอย่างเดียวก็อัปเกรดได้ทั้งสองอย่างแล้วทั้ง robot ทั้งธนูนะครับ เพราะฉะนั้นรู้งี้ก็เลย อัพไปจนถึงเลเวลหกร้อยครับ นี่ดูโฆษณาอย่างเดียวเลยครับ ไม่ได้อัพด้วยเงินเลย ดูโฆษณาอย่างเดียวเลย สังเกตดูว่าตัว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 ฮีโร่ครับ ตัวฮีโร่ก็หน้าเดิมๆครับ อาวุธก็เดิมๆครับ แต่ที่จะเปลี่ยนไปก็ก็คือพลังชีวิตพลัง energy ครับ แล้วก็เลเวลนี่หกร้อยซึ่งเลเวลซึ่งด่านก็ก็ต้องก็ต้องผ่านไปบ้างเล็กน้อยนะครับ ไม่น้อยสิก็เยอะอยู่ผ่านไปเยอะอยู่นะครับ เพื่อเก็บเรียกว่าเก็บอะไรเก็บไปตัวนี้ เก็บ quest นะครับ ก็เลยตอนนี้มาถึงที่แล้วด่านที่สามหนึ่งสองก็บอกเลยว่า หลังจากอัพทั้ง robot และธนูเนี่ยทำให้ผ่านด่านง่ายมากนะครับ ซึ่งอัพโดยไม่ต้องใช้เงินเลย สบายมากเลยครับบอกเลย มันง่ายยังไงล่ะครับ เนื่องจากว่าเราอัพไปเรื่อยๆครับอัพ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 ไปเรื่อยๆแล้วก็มาผ่านด่านทีนึงมันก็เลยง่าย ง่ายแบบนี้ไง ดูนะ คืออยู่เฉยๆอะศัตรูนี่เรียกว่าเข้ามาไม่ถึงตัวเลยครับตอนนี้ติดอยู่นู่นหมดเลย เพราะว่านักธนูเราโจมตีแรงมากแต่ฮีโร่เรากระจอกฮีโร่เรากระจอกนะครับ เพราะว่าไม่ได้อัพอะไรฮีโร่เลย อัพแต่ robot กับนักธนู แล้วก็พวก gadget เล็กๆน้อยๆดูดูครับดู ดูบอสดูบอสบอสยังเข้าไม่ถึงเลย ดูครับดูโฆษณาแป๊บนะหนึ่งสองสามกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วดูหลังจากดูโฆษณาได้เงินมาครับ ก็ผ่าน quest ด้วย ก็พยายามทำ quest ครับ แล้วก็ให้ตัว guardian นี่เต็มครับ จะได้ตัว guardian ใหม่ๆออกมานะครับ ไม่ใช่ guardian สิ guardian คือตัวนี้ใช่ไหมเปลี่ยนไปอ๋อก็อ๋อก็เป็น guardian นี่หว่าอ๋อไม่ใช่สิ guardian คือเลเวลสี่โอ้เบอร์อ่ะโอเคเดี๋ยวเลเวลห้าก็เป็นเลเวลห้าก็เป็นอีกชื่อหนึ่งประมาณนั้นนะเนี่ยก็ประมาณนี้ ก็นั่นแหละ คือหลังจากที่เราอัพทุกอย่างตรงเนี้ยอัพให้มันสูงๆอ่ะซึ่งก็ไม่รู้บนสุดที่ไหนนะยังยังรู้สึกยังไปได้อีกนะดูนะเนี่ยก็ยังไปได้อีก คือยังไม่รู้มันสุดที่ไหนแหละแต่ก็จะก็ยิ่งอัพก็จะยิ่งสบาย คือในการเล่นผ่านด่านนะเล่นเล่นตัวเกมผ่านด่านกับ พี วี อี เงี้ยก็ค่อนข้างจะง่ายหน่อยแต่สำหรับ พี วี พี สู้ไม่ได้แน่นอนเพราะว่า พี วี พี เนี่ยพวกตัว gadget พวกฮีโร่เนี่ยต้องเก่งๆ ซึ่งผมไม่ได้อัพอะไรไม่สนใจนะครับ ตอนนี้สนใจแค่ว่าจะเล่นเกมนี้ไปให้ไกลที่สุด จะเคลียร์หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็อยากจะอัพไอ้พวก robot กับธนูให้สูงๆเนี่ยอยากรู้ว่ามันนั่นแหละเต็มที่เท่าไหร่ อย่างที่บอกเป็นโรคจิต คืออยากจะให้ เห็นอะไรมันเต็มเต็มเต็มแม็กอะ โรคจิต นะดูดิดูดิดูดิผ่านง่ายๆเลยดูดิ เก็บ quest อีก ก็ มันบางทียังดูแบบเฮ้ยยังดูยังแบบเรามีฮีโร่ใช่ไหมมันยังดูแง่ๆอยู่ นี่เลยเราไม่ใส่ฮีโร่ให้ก็ได้ดูดูผ่าน พอแต่ใส่ตัวนี้ไปสองสามตัวดูดู คือนักธนูเราแรงมากครับ ยิงปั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 ง มาใช้ gadget ที่แบบ ส่งเสริมพลังให้กันนิดนึง ดูครับ ชิวๆมาก ตาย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 ให้หมดเลย ก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับ มีสัตว์ใหม่เพิ่มมาหนึ่งตัวสไลด์เนาะ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า evasion chance of hero อะไรวะ แปลภาษาอังกฤษไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวค่อยไปแปลช่างมันผมแปลไม่ถูก <laughs> นี่ครับก็ ที่บอกก็คือมันออกมาแบบนี้ ก็ อย่างที่บอกครับก็ แบบนี้ก็ได้เหรอรู้งี้ อัพจากโฆษณาตั้งนานแล้วนะครับ ไม่น่าเสียตังค์อัพไปตั้ง ยี่สิบล้านแล้วสองคลิปผ่านไป เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สั้นๆครับมาให้ดูว่า ตอนนี้อัพไปถึงเลเวลหกร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวจะอัพไปเรื่อยๆก็ดูว่าจะถึงเลเวลอะไรนะนะ ก็อยากจะให้มันเต็มเหมือนกันนะไม่รู้เต็มที่เท่าไหร่ ซึ่งไม่รู้ว่าจะสามารถอัพเต็มได้หรือไม่ จะอดใจไหวไหมหรือจะเลิกเล่นก่อนก็ไม่รู้ อ๋อหรือไม่ดู map map นี่ก็เปิดไปได้เยอะเลยนะครับ เยอะเลย นี่ถ้าปล่อยเต็มจริงๆนี่เงินรวมๆกันนี่ได้เป็นแสนกว่าเลยนะ อ่ะโอเคคลิปนี้สั้นๆไม่มีอะไรครับไม่ดูเฉยว่า รู้งี้ทำให้เราอัพได้ถึงหกร้อยแล้วนะครับ โอเคครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ